สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่าเรียวกังซ่อนผีนะครับคำว่าเรียวกังนะครับผมขออธิบายนิดนึงเผื่อว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็จะไม่ทราบนะครับเรียวกังเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นสถานที่ถ้าเรียกง่ายๆก็คือสถานที่พักตามชนบท เรียกว่าเป็นโฮมสเตย์ถ้าในไทยเขาก็เรียกอย่างนั้นนะครับแต่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเรียวกังเรียวกังคือสถานที่พักที่ค่อนข้างราคาประหยัด ถ้าใครอธิบายหรือนึกภาพไม่ออกถ้าเคยดูหนังเกี่ยวกับ ราชซามูไร ที่ทอมครูซเล่นนะฮะก็จะเป็นแบบบานเลื่อน แล้วก็จะใส่ชุดยูกะตะ เป็นใส่ชุดแบบพื้นภาคเขาเป็นทางญี่ปุ่นนะคล้ายๆว่าชุดประจำชาติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าชุดเนี้ยนะครับใครที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่พักเรียวกังนะจะมีชุดยูกะตะให้ใส่นะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก10 ปีก่อน คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าคุณโน้ต คุณโน้ตเนี่ยมีแฟนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณหมวยนะครับสองคนเนี่ยรักกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว จนสองคนเนี่ยครับได้มาทำงานในที่แห่งหนึ่งก็ต้องบอกว่าสถานที่ทำงานแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มั่นคง จนวันหนึ่งสองคนเนี่ยได้แต่งงานกัน นะครับได้แต่งงานกัน พอแต่งงานกันเนี่ยมันก็มีโปรแกรมในหัวว่าอยากจะไปฮันนีมูน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปฮันนีมูนที่ไหนดี สองคนเนี่ยมีความคิดที่ตรงกันก็คืออยากไปญี่ปุ่นนะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยไปญี่ปุ่นมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเที่ยวในสถานที่ที่เขาไปกัน นะครับไปหาที่กินที่เที่ยวที่ช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานาซึ่งมันก็อยู่ในเมืองหลวงนั่นแหละ เขาเคยไปกันแล้วสองคนนี้ แต่ครั้งนี้กับการที่ตัวเองนะ มีความรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวเกี่ยวกับชนบทของญี่ปุ่นบ้าง อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติอยากจะได้กลิ่นไอแบบหนาวๆ บ้าง ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเมืองเนี้ยน่าสนใจ ชื่อว่าเมืองเกียวโตนะครับเมืองเกียวโตเนี่ยจะมีความอนุรักษ์ สิ่งต่างๆที่มันยังปลูกสร้างในสมัยก่อนๆเนี่ยมันยังมีหลงเหลือให้กับ นักท่องเที่ยวได้เดินชมเดินเที่ยวแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยมันยังอุดมสมบูรณ์มากนะในเมืองนี้นะครับและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของสถานที่ มันยังเป็นเหมือน เก่าๆในสมัยก่อนๆเลยอ่ะ ซึ่งสองคนเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกความชอบอ่ะ อยากไปสัมผัสแบบญี่ปุ่นแท้ๆดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นยังไง ก็ไม่รีรอฮะกับการฮันนีมูน นะครับสองคนนี้ก็จองตั๋ววางแผนกันไว้นะฮะจะไปสัก3 คืน 4 วันกะว่าไปเที่ยวในเมืองนี้เมืองเดียวเลย นะครับ การไปเที่ยวเมืองนี้ นะใน10 ปีก่อนนะครับก็ต้องมีการจองเข้าไป แต่เนื่องด้วยนะฮะในเมืองเกียวโตแล้วก็เป็นเมืองที่ชนบทนะ บางทีมันก็ไม่มีเว็บไซต์อะไรเยอะแยะมากมาย ก็นึกในใจว่าเฮ้ย หรือว่าเราจะไปตายเอาดาบหน้าวะ เจอตรงไหนก็พักเลยอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะเพราะคนที่ไปเที่ยวเนี่ยส่วนมากจะไปแถวแถวแหล่งท่องเที่ยวอะนะ แต่เมืองเกียวโตเนี่ยมันน่าจะเป็นรองอ่ะอันดับ2อันดับ3อันดับ4เลยอะนะฮะของการที่อยากจะไปเที่ยวกัน อ่ะก็ไม่รีรอฮะตัดสินใจในการที่จะเดินทางไป พอเดินทางไปนะครับก็เครื่องบินก็ไปลงเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ มุ่งหน้าไปเมืองเกียวโตเลย แล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ เขามีความรู้สึกว่าโอ้โหเมืองนี้มันยังมีความเก่ายังมีความขลังยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนใน YouTube ที่เราเคยดูอะนะครับยังมีน้ำตกไหลเอื่อยๆยังเป็นธรรมชาติอากาศก็เย็นสบายแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยโอ้โห มันเป็นอาหารแบบโบราณของคนญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ หลังจากดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ต้องหาที่พัก มันผิดคาดฮะ คนน่ะไปเที่ยวที่เมืองนี้กลับเยอะ นะครับแล้วก็มีคนไทยไปเที่ยวเยอะด้วย ตัวเขาเองก็นึกในใจว่าโอ้สงสัยตายละที่พักไม่มีแน่ๆ นะครับก็พยายามสืบเสาะถามถามถาม จนแล้วจนรอดฮะ ได้เจอที่พักแห่งหนึ่งแล้วกัน ที่พักแห่งนี้นะครับเจ้าของเขาก็ใจดีนะครับแล้ว ตัวของผู้ชายที่เป็นเจ้าของคุณลุงอ่ะ เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันเป็นไปได้ดีนะครับ ผู้ชายที่มาต้อนรับนะครับเป็นคุณลุงเขาชื่อว่า เรโอ ส่วน ผู้หญิงขอโทษนะฮะชื่อเรโอส่วนผู้ชายเนี่ยเคนจิ คุณเคนจิกับคุณเรโอนะครับก็มาต้อนรับ แล้วเขาก็อธิบายถึงเรื่องที่พัก นะแล้วก็เอาชุดยูกะตะเอาต่างๆนานามาให้ใส่ สนนราคาก็ไม่ได้แพงมากนะตอนนั้นนะครับก็เป็นบ้านชาวบ้านธรรมดาแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยกมา เพราะตัวของคุณเคนจิกับเรโอเนี่ยเขาไม่ได้พักที่นี่ ปกติเนี่ยตามเรียวกังทั่วไปเนี่ยเจ้าของบ้านเขาจะอยู่ด้วยนะ แล้วเขาจะแบ่งโซนให้เช่าก็คืออยู่ในส่วนนั้น แต่เจ้าของบ้านสองคนเนี่ยสองคนผัวเมียเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำอาหารมาให้กินนะครับจะมีอาหารเย็นกับอาหารเช้าส่วนอาหารกลางวันเนี่ยคุณต้องออกไปหากินเองตามแหล่งท่องเที่ยว โน้ตกับหมวยเนี่ยโอ้ดีใจมาก แล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดฮะ ที่นอนก็เป็นฟูกกับพื้นนะครับมีโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆนะครับแล้วก็มีข้าวมาวางเป็นถ้วยเล็กๆนะครับอาหารการกินโอ้โหแบบดูแบบคือมันแบบมันเหมือนอย่างที่คิดจริงๆอ่ะนะครับหลังจากมาเสิร์ฟอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย สิ่งที่คุณเคนจิกับคุณเลโอเนี่ยได้บอกไว้ก็คือ หลังจาก3 ทุ่มไปแล้วเนี่ยอย่าออกไปนอกบ้านนะ ตัวของโน้ตก็เลยถามว่าทำไมล่ะครับ เคนจิก็เลยบอกว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่โบราณมีความเก่าแก่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เวลาที่มันดึกๆแล้วเนี่ยเที่ยวไปเดินตรงนั้นทีตรงนี้ที เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย เอาเป็นว่าเชื่ออย่างที่ผมพูดแล้วกัน หลัง3 ทุ่ม อย่าออกไปไหน นะครับ สองคนนี้ก็มองหน้ากันเล็กน้อยแต่ก็นึกในใจว่าโอ้3 ทุ่มอากาศมันเย็น ก็คงไม่ได้ออกไปอยู่แล้วและด้านนอกอะฮะมันก็เป็นเก่าๆแล้วก็แบบมืดๆแสงสว่างก็น้อยๆนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยวันนั้นเขาก็ยกสำรับ นะเอากลับไป เลโอกับเคนจิก็เดินทางกลับไปบ้านตัวเองก็อยู่กัน2คนเหมือนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งมีแค่2คน นะครับบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะ นะครับอยู่กับพื้นเลย2คนนะฮะก็นะ ซึมซับบรรยากาศดูนั่นดูนี่นะครับถ่ายรูปไปอะไรไปก็มีความสุขกับการที่ได้มาท่องเที่ยวในเมืองโบราณนะครับ จนถึงเวลาประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆแล้ว มีความรู้สึกอะ คนไทยอะเนาะบางทีมันนอนดึกอะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันยังไม่ง่วงเลยอะ เฮ้ยเราเนี่ยออกไปข้างนอกกันไหม ออกไปรับบรรยากาศไปแบบ บรรยากาศเย็นๆด้านนอกเนี่ยหมวยก็บอกว่า เฮ้ยพี่เคนจิอ่ะเขาบอกว่าไม่ให้ออกไปข้างนอกนะหลัง3 ทุ่ม โอ้ยเราก็ไม่ต้องไปไกลเราก็แค่เดินออกไปข้างนอกเฉยๆเนี่ย นะครับก็ไปดูบรรยากาศเฉยๆแป๊บแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วหมวยก็บอกอ่ะไปก็ไปพี่ สองคนเนี่ยก็เปิดประตูออกมาแล้วก็ เปิดประตูไปด้านนอก หมวยบอกว่า พี่เนตรบรรยากาศนะตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยมันคนละเรื่องเลย นะครับเขาบอกว่าเขามองไปรอบๆข้างนอกเนี่ย มันเหมือนมันรู้สึกว่ามันวังเวงมันน่ากลัวยังไงบอกไม่ถูกและที่สำคัญเนี่ยไฟมันก็น้อยมาก แต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยจะมีไฟสักดวงนึงที่เห็นไกลๆ เขามีความรู้สึกว่าแบบทำไมมันต่างกันโดยสิ้นเชิง สองคนนี้ก็เดินออกจากบ้าน พอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยอากาศมันเย็น นะเย็นประมาณสัก15องศา คือ15องศาของคนไทยเนี่ยก็เรียกว่าเย็นมากแล้ว แกก็ใส่เสื้อมาไม่ได้หนามากก็รู้สึกว่าหนาวจังเลยวะนะก็ในระหว่างนั้นก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆตามสวนตามอะไรนะครับก็มีไฟน้อยๆก็เดินเดินเดิน พอในระหว่างที่เดินเดินไปเนี่ย ตัวหมวยเนี่ยหยุด นะครับหยุด แล้วหมวยก็สะกิดโน้ตบอกว่า โน้ต เธอลองมองกลับไปที่บ้านเราสิ อะไร เธอเห็นไหม ใครอยู่ในบ้านเราวะ ต้องบอกว่า บ้านนะ ที่อยู่มันเป็นเรียวกังใช่ไหมฮะ แล้วมันก็เหมือนกับในหนังอะที่มันเป็นประตูขาวๆ แล้วเวลาที่เราเปิดไฟข้างในอะฮะ มันก็จะเห็นคน ถ้ามีใครอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดปิดแผงอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็เท่ากับปิดหมดเลยแต่วันนั้นน่ะเขาไม่ได้ปิดแผงเขายังเปิดอยู่ สองคนเนี้ยหันหน้าไป ที่ที่พักตัวเอง แกบอกว่าแกเห็นเป็นคนเนี่ย ยืนอยู่ นะครับ คนที่ยืนอยู่เนี่ยใส่ชุดยูกะตะนี่แหละ แล้วเห็นเป็นผู้หญิงฮะ เพราะดูจากสภาพผม รู้ได้เลยว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ ยืนเอามือเนี่ย นะครับมาแปะไว้ที่อกแล้วก็ก้มหน้าอยู่ สองคนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะจำบ้านผิดวะ เพราะว่าเราอยู่กันสองคนนี่หว่า ในระหว่างนั้นแกก็ตัดสินใจเดินกลับไป ในระหว่างที่เดินกลับไปเนี่ยก็ยังไม่ละสายตาจากผู้หญิงคนนี้นะที่ยืนอยู่ในบ้านเนี่ยครับ เดินไป เดินไปเดินไป พอใกล้จะถึง แกก็นึกในใจว่าเอ้ยเอายังไงดีวะหรือคนเนี่ยจะเข้ามาห้องผิดวะ แกก็เปิดประตูฟ้าบ ร่างนั้นมันหายไปฮะ ร่างนั้นมันหายไป พอร่างนั้นมันหายไปสองคนก็มองหน้ากันว่า เฮ้ย หรือว่าจะเจอดีหรือจะไปเข้าห้องน้ำวะ สองคนนี้ก็เดินไปที่ห้องน้ำ ก็ไม่มีฮะ ไม่มีพอไม่มีปุ๊บแกก็รีบเดินกลับมา พอเดินกลับมาก็เอ๊ะ เอายังไงดีล่ะ นะครับ เอาตัดสินใจรีบนอนกันดีกว่านะครับปล่อยมันช่างมัน อ่ะสองคนก็นอน อากาศมันเย็นนะ นอนแล้วก็ผ้าห่มผืนเดียวกันก็กอดกันนอนไป ในระหว่างที่นอนเนี่ยกอดกันเนี่ย แกมีความรู้สึกว่าปลายเท้าอ่ะ มันเย็น นะครับตอนนั้นนะเคิมๆจะหลับแล้วนะเคิมๆจะหลับเนี่ยปลายเท้ามันเย็นมันเหมือนกับว่ามีใครสักคนเนี่ย กำลังดึงผ้าห่มเปิดขึ้น อากาศจากภายนอกเนี่ย มันเข้าไปข้างใน ในผ้าห่มมันทำให้ปลายเท้าเนี่ยเย็น แกก็มีความรู้สึกว่าทำไมปลายเท้าเย็นจัง โน้ตเนี่ยก็นึกในใจว่าหมวยเนี่ยมันน่าจะเอาผ้าเนี่ยตลบขึ้นมาทำให้ขาโผล่ ก็เลยพงกหัวขึ้นมา เพื่อจะดูปลายเท้าตัวเอง นะครับว่ามีผ้าห่มปิดไหม ในระหว่างที่พงกหัวขึ้นมาสิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งคุกเข่าอยู่ แล้วก็เอามือแนบกับอกแล้วก็หน้าเนี่ยก้มลงมา แกบอกว่าสิ่งที่แกเห็นก็คือในระหว่างที่ผมสองข้างเนี่ย มันตกลงมาไอ้ช่องกลางระหว่างหน้าเนี่ย เห็นเป็นใบหน้าที่แต่งหน้าเป็นขาวจั๊วะ ขาวแบบขาวจั๊วะเลยอ่ะ ก้มหน้าอยู่แล้วก็โยกตัวไปข้างหลังโยกตัวมาข้างหน้าโยกตัวไปข้างหลังโยกตัวไปข้างหน้า ตัวของโน้ต ก็เอามือไปหยิกหมวย หมวยก็อะไรพี่ทำไมหยิกหนูทำไมเนี่ยสักพักนึงก็ เห็นโน้ตอ่ะกำลังนั่งตาค้างอยู่ กับสิ่งที่เห็นอยู่ นะครับหมวยก็ผงกหน้าขึ้นมาว่าพี่มองอะไรวะ หันไปดูเท่านั้นแหละฮะ เห็นภาพเดียวกันเป็นผู้หญิงเนี่ยกำลังผงกหัวขึ้น ผงกหัวลงสักพักหนึ่งในระหว่างที่อยู่ในภวังค์แล้วก็เอออยู่ว่าเฮ้ยมึงใครวะ ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นฮะผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นแล้วก็กระโจนเข้ามา ในระหว่างที่กระโจนก็ร้องอ้าย หายไป แกบอกว่าแกจำได้เลยว่าหน้าเนี่ยมันขาวไปหมดแล้วก็ปากแดงแจ๊ดเลยขอบตาดำปื๋อเลยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็หายไปสักพักหนึ่งก็เป็นเสียงหัวเราะรอบๆบ้าน แล้วก็เงียบ กอดกัน ทั้งคู่ แล้วก็สั่นไปหมดทั้งตัวแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะมันเกิดอะไรขึ้นวะประตูฮะมันปิดเปิดปิดเปิดเองฮะ นะครับมันปิดเปิดปิดเปิดเองโดยที่มีผู้หญิงคนนี้ยืนก้มหน้าอยู่แล้วเบื้องหน้าของผู้หญิงคนนี้เป็นประตูปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด <laughs> ปิดเปิดปิดเปิด สองคนนี้ไม่ไหวแล้วเว้ยแกเป็นความรู้สึกว่าอะไรวะ แกบอกแกก็ตะโกน นะครับแกตะโกนสุดเสียงตะโกนอย่างไงก็ไม่มีใครได้ยิน ผู้หญิงคนนี้ก็ไปอยู่ตรงประตูด้านนี้ไปอยู่ประตูด้านนี้ไปอยู่ปึ๊บพับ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  นะครับ แกก็ไม่ไหวแต่แกก็ต้องนอนนะแกก็เอาผ้าคลุมตัวเองทั้งคู่นอนกอดกันหนาวก็หนาวอยู่ในสภาพนั้นสักพักหนึ่งฮะไอเสียงประตูมันปิด แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดปึ้ง ประมาณว่า มีใครเข้ามา และสิ่งที่สองคนเนี่ยได้สัมผัสก็คือ มีเสียงเหมือนคนย่อง กึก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  รอบตัวแก แกบอกว่าแกเป็นอย่างนี้ทั้งคืน แล้วแกก็ไม่รู้ว่าแกหลับไปเมื่อไหร่ แกมีความรู้สึกว่าแกปวดหัวมากแต่แกทำอะไรไม่ได้และอึดอัดมากอยู่ในผ้าห่มทั้งคู่เหงื่อเนี่ยเต็มตัวไปหมด พักเดียวมีเสียงประตูเปิดปึ้ง แล้วก็พูดเป็นภาษาญี่ปุ่น ประมาณว่าสวัสดีตอนเช้าฮะ นะครับเป็นเสียงของเคนจิฮะ นะครับสักพักหนึ่งเรโอะเนี่ยเขาก็ยกสำรับอะไรกันมา แล้วเคนจิก็ถามมาคำหนึ่งว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายกันดีไหม ตัวโน้ตก็บอกว่าหลับสบายดีครับ แต่ผมขออนุญาตพักแค่คืนเดียวนะครับผมจะไปเที่ยวเมืองอื่นต่อ เคนจิก็มองหน้ากับเลโอแล้วเลโอก็พูดมาคำหนึ่งว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ หมวยก็บอกว่าพี่จะไปพูดอย่างนั้นทำไมพูดไปตรงๆเลย บอกเจอผีทั้งคืนเลยเป็นผีผู้หญิงหน้าขาวๆผมยาวๆเนี่ย มาหลอกทั้งคืน สองคนเนี่ยมองหน้ากัน พักเดียว เลโอร้องไห้อะ น้ำตาไหล แล้วเลโอ ก็เข้าไปกอดเคนจิเคนจิก็ลูบหัว สักพักเคนจิก็พูดว่า เขาเป็นลูกของผมเอง ลูกผมเป็นคนเสียสติ แล้วผมก็ดูแลเขามา จนเขาอายุได้20กว่า สุดท้ายแล้ว ด้วยความพลั้งเผลอของผม เขา ทำการ ฆ่าตัวตายในบ้านหลังนี้ แล้วผมก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นโดยที่ผมเผลอไปแค่ไม่ถึง5 นาที แต่ทำให้ลูกสาวผม เสียชีวิต ซึ่งเขาพาลูกสาวเขาไปรักษามาหมดแล้วนะฮะ จนลูกสาวเขาเนี่ยเกือบจะเป็นปกติเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่สุดท้ายจะด้วยอะไรก็ไม่รู้ ทำให้ลูกสาวเขา ทำร้ายตัวเองก่อนหน้าที่จะทำร้ายตัวเองลูกสาวเขามาบอกกับเขาว่า เขาเห็นคนเต็มบ้าน แล้วคนพวกนั้นกำลังพยายามเอาเขาไปอยู่ด้วย แต่เขาไม่อยากไป นะครับ สุดท้ายแล้วเขาจบชีวิตที่นั่น นะแล้วบ้านหลังนั้นนะครับ ผ่านระยะเวลามานานมากแล้ว สุดท้ายแล้วเมืองท่องเที่ยวตรงนั้นน่ะมันเริ่มจะบูม เขาก็คิดในใจว่ามันคงจะไม่มีอะไรละ นะฮะเขาก็เลยปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างทำใหม่หมด กลายเป็นเรียวกังฮะ ให้คนได้เข้ามาพักอาศัย ก่อนหน้านี้คนมาพักอาศัยก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ แต่ทำไมคุณสองคนถึงเจอ แล้วคุณสองคนก็ไม่ได้โกหกผมเพราะสิ่งที่คุณพูดมา นั่นมันคือลูกสาวผม ลูกสาวผมเวลาที่ผมเผลอเขาชอบเอาแป้ง ของคนญี่ปุ่นนะ มาทาหน้าตัวเองให้ขาว ขาวบางทีรู้สึกตกใจเลยขาวเป็นตุ๊กตาเลยแล้วก็ทาปากเล็กๆ ทาปากเล็กๆ นะครับซึ่งลูกสาวเนี่ยชอบดูหนังญี่ปุ่น แล้วลูกสาวก็ทำตาม นะครับแล้ววันที่เขาเสีย เขาก็แต่งแบบนั้นจริงๆ ตัวของโน้ตกับหมวย บอกว่านี่คือทริป ฮันนีมูน ที่มีความสุขที่สุด ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตพี่เนตรเขาเจอผีแบบโอ้โห ทั้งคืน แล้วผีตนนี้ไม่ใช่ผีธรรมดาเป็นผีที่ขอโทษนะครับเป็นผีที่วิกลจริตด้วย คือสมองตอนที่เขาอยู่เขาก็ไม่ปกติตอนที่เขาไปเป็นผีเขาก็ไม่ปกติ เป็นทริปที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต นะครับแล้วเขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปีเขาได้กลับไปท่องเที่ยวที่นั่นใหม่นะ แล้วเขาก็ไปนอนที่พักที่อื่น นะครับแล้วเขาก็ถามคนไทยที่ไปเที่ยวเนี่ยเคยไปนอนที่นี่ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไป10คนเนี่ยเจอ5นะครับก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งฮะที่เขาเคยไปเที่ยวกันมาแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวใช้ได้เลยฮะนี่ฮะคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาถ่ายทอดครับ